มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวงานองค์พระคลิปนี้เราจะไม่ได้พามาเดินดูของกินที่งานคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาทำบุญกันค่ะเราเดินขึ้นบันไดมาเจอพระร่วงให้เลี้ยวมาทางด้านซ้ายมือ
แต่กัน นะ เมื่อค่ะ ให้
และเราก็จะเจอกับการทำบุญระฆังค่ะทำบุญระฆังนี้จะจัดขึ้นในช่วงที่มีงานองค์พระปฐมเจดีย์สำหรับใครที่ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะคะ
การทำ สำ
ก็เดินขึ้นมาทำบุญกันได้ขั้นแรกเราก็เดินมาทำบุญบูชาระฆังกันก่อนเลยค่ะก็คือลูกใหญ่
ไทย ค่ะ
300 ลูกกลาง 200 และลูกเล็ก 100 ทำบุญกันได้ตามกำลังของเราเลย
บาท
และนี่ก็คือระฆังที่เราได้ทำการบูชามาค่ะ ก็จะเป็นแบบในคลิปนี้เลยนะคะ เมื่อเราทำการบูชาระฆังเสร็จแล้วเรียบร้อย
มา
ก็มาต่อแถวกันเลยแล้วก็ถึงคิวของเราแล้ว
และ
เย้ การทำบุญระฆังนี้นะ เรามาทำทุกปีเลยค่ะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักการทำบุญบูชาระฆังใช่ไหมคะ
วิธี
นี่เลยเราก็มาตรงนี้ คุณพี่คนนี้เขาก็จะผูกระฆังของเราค่ะ ไว้กับเชือกเราทำการผูกระฆังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้พละกำลังแขนของเราทั้งหมดนะคะ
เมื่อ เรา
ในการหมุนระฆังที่จะให้ระฆังที่เราบูชามาเนี้ยให้ขึ้นไปสู่ยอดขององค์พระปฐมเจดีย์ค่ะนี่นะคะ
เพื่อ
ทุกคนเห็นภาพไหมเอ่ยเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงกันนะว่าสวยสวยมากๆสำหรับใครที่ปีนี้มาไม่ทันเราก็มาปีถัดไปได้นะคะ
เลย
นี่ก็จะเป็นระฆังของเราขึ้นไปบนยอดด้านบนแล้วค่ะ เย้
ก็
เมื่อเราทำการบูชาระฆังเสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำบุญกันต่อค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะมีที่ทำบุญให้เยอะแยะมากมายเลยนะ ใครที่เดินด้านล่างเสร็จเรียบร้อย หรือว่าใครที่ไม่ชอบคนเยอะนะคะ ก็ขึ้นมาทำบุญที่วัดองค์พระปฐมเจดีย์กันได้เลยค่ะ แล้วมีใครสงสัยไหมคะว่าระฆังที่เราชักรอกไปเมื่อตะกี้นี้ใครกันที่อยู่ด้านบนองค์พระยอดองค์พระใช่ไหมคะนี่เลยค่ะ
ค่ะ นี่ และ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เรานะจะไม่สามารถทำบุญระฆังชักรอกแบบนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีพวกพี่ๆพวกนี้นะคะ คอยดึงระฆังไว้ให้เราก็ขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ
เรา
ที่พูดแทนคำขอบคุณคนจังหวัดนครปฐมแล้วก็ทุกๆคนที่มาเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะขอบคุณมากๆ
จาก ค่ะ
ขอบคุณจากใจจริงๆเลยค่ะ ที่ทำให้งานนี้ได้ทั้งบุญ แล้วก็ได้เห็นสิ่งสวยงามแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยพระปีนี้มีจัดถึงวันที่2
งานองค์
ธันวาสำหรับใครที่สนใจยังมาเที่ยวกันได้ค่ะ